แหมอยู่เหมือนตอนเที่ยงเลยเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
แจ่มเลยพี่
แจ่มเหมือนตอนเที่ยงเลยเล็กเอ้ย
ครับขอบคุณพี่เล็ก
สุดยอดสุดยอด
แคทแอนเค
จ้ะ
นิ่งแล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับ
เอาละ นาทีระทึกใจใกล้แล้วครับ
ผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในที่ต้นชุดปล่อยถือธงออกมาแล้ว
เบาจิ้น
ครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า
ด้วยความ ออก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 มาแล้
ยก
หาบอกแล้วท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นการชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพพระราชกุณาสยามบรมราชกุมารีเที่ยวที่สองครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะทำได้หรือไม่ได้ในเมื่อพรพระแก้วอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินจักรนารายณ์ครับดูที่ว่าเทพบุตรเทพบุตรจากสาวให้ในนามว่าจักรนารายณ์อยู่ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจะเปิดในภายในบนไว้มีลายขยี้ลายกอดคอได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดูที่ว่าพรพระแก้วพรพระแก้วอยู่ร่องน้ำแดงจะภายแรงจะภายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินดูที่ว่าเทพบุตรเทพบุตรจากสาวให้สระบุรีในนามว่าจักรนารายณ์เราตะคุมแล้วดูที่ว่าจะตะคุมจะตะคุมได้ไม่ได้ในเมื่อพรพระแก้วพรพระแก้วร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเริ่มภายแรงแซงดีแล้ว
ว เอาละครับเอาละครับพอพระแก้วบอกว่าอยากจะมีแค่นี้อยากจะจบใจจะขาดผมไม่อยากมีต่อแต่จักรอะไรจักรอะไรสมที่จักรของไม้สจพิจักรของไม้บอกมันไม่แน่มันไม่แน่ต้องว่ากันอีกทีต้องว่ากันอีกทีอยู่ที่หัวใจใจใครดีกว่ากันเอาแล้วเว้ยมาด้วยใจจริงๆมาด้วยใจจริงๆต่างคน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 ต่างอัดต่างปีต่างปีมาแล้วใครอยู่ใครไปใครอยู่ใครไปไม่ยอมจะกันจะคู่ต่างคนต่างมีจริงๆเป็นแชมป์ด้วยพระราชทานมหาสถานว่าแล้วพอพระแก้วเปิดพอพระแก้วเปิดจักรอะไรกับตัวตามต่างคนต่างคนมาแล้วดูนี่ก็ว่าจักรอะไรเปิดแล้วเว้ยจักรอะไรเปิดแล้วเว้ยเปิดแล้วเว้ยพอพระแก้วพอพระแก้วอัดเต็มที่มาอัดเต็มที่มาโบแดงโบแดงโบแดงเปิดแล้วเว้ย
โอ้ แล้วพรพระแก้วพรพระแก้วร่องน้ำแดงตีหนีลุยพรพระแก้วตีหนีตีหนีสุดๆจากนั้นได้บอกว่าจะหนีไปไหนขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะในเที่ยวที่แล้วนี่ตั้งลำตั้งหลักไม่ทันว่าแล้วจักรนารายณ์กอดคอกอดคอได้แล้วพรพระแก้วไม่ให้กอดพรพระแก้วหนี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 เลย
แล้วได้ท่าได้ทีพรพระแก้วพรพระแก้วสะบัดขอหนีแล้วสะบัดขอหนีจับละลายลายบทลายบีลายขยี้ลายกอดขอดูด้วยว่ากอดได้กอดได้จะแซงได้ไม่ได้ได้เมื่อพรพระแก้วพรพระแก้ว
ได้
จักแก้ว
ว่าไง
พรพระแก้ว
อะไร
พระแก้ว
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 อะไร หัว
เข้า
เส้นชัย
ไทย
โอ้โห
ทัน
ปรบมือเรือ
หรือ
หรือ
ทั้งสอง
ไม่
ไม่ทัน
โอ้โหนะครับสู้กันหยดติ๋งเลยนะครับ เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ได้แก่เรือ พรพระแก้วครับชนะไป สองเที่ยวได้ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับจากนารายณ์ก็ได้ครองรองชนะเลิศนะครับสู้กันเต็มที่ขอบคุณเรือทั้งสองลำนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับในเรือยาวใหญ่พบกันแก้ตัวใหม่ในเรือยาวใหญ่และพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับ